Record Active Scene Black Diamond Draft 1 Draft 6 spot คนที่อยู่ใน spot ย้ำยังไม่ได้ random คือต้องปีโป้อาลิกร จี๊บแบงค์สุทธิพันธ์ ปัญญพัฒน์ซึ่งสะกดต้องไม่มีไม่ได้ทุกแก้ อันนี้ไม่ได้แก้ แต่ว่าในนี้แก้ในข้างๆนี้แก้ให้แล้ว แล้วก็ บอสบอสบูรู ถ้าเกิดคนที่ได้ที่หนึ่งที่อะไรไม่ได้อยู่ใน draft เดี๋ยวจะต้องไปพิมพ์ในคอมเมนต์ให้นะจ๊ะ ถ้าอยู่ในไลฟ์แล้วจะเลือกเลยก็สามารถทำได้นะครับ ของอะไรดีเผื่อมีใครขอ นี่นะจ๊ะ อุ๊ปส์ record ไปแล้วฮะ ขออนุญาตซ้อนไว้ก่อน แล้วก็ซ้อนไว้ก่อน ขอนับจำนวนการ์ดก่อนนะจ๊ะ 1 2 3 4 5 6 โอเคครับ การ์ดมี 6 ใบครับ ทุกคนได้การ์ดชัวร์ครับ Good luck ตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าใครได้เลือกก่อนนะ แต่ว่า Black Diamond Base Chris Evans as Cap America 149 62/149 อสูว่านี้น่าจะต้อง100 Black Diamond Base 100น่าจะได้สวยงาม Even these are hard to find, man. I opened a box yesterday doing like a YouTube content and I got a really bad box. So hopefully this one will be a lot better. But yes, it's like the best product in terms of designs and everything. Shit! อ๋อไม่ใช่ผิดตัว My bad. I thought it was someone else. My bad. Captain Marvel Diamond Facet. Not numbered. Not numbered. Still a sick card. The order is sick, but I thought it was someone else, but it's not. แต่ถึงแม้ไม่ใช่ตัวที่คิดว่าใช่ แต่เข้าใจว่าเป็น Cash Auto if I'm not wrong ซึ่งหมายความว่ากล่องนี้จะดีกว่ากล่องที่ทุกเปิดรายการทำรายการไป100กว่าเท่าครับ This one is Black Diamond Diamond Facet Captain Marvel ไม่ได้รันนะจ๊ะ เผื่อใครจะเลือกใบนี้ ให้ดูว่ามันมีรูปข้างในด้วยนะจ๊ะ เราจะข้ามลายเซ็นไปก่อนดีไหมจ๊ะ ขอดูอีกทีเพื่อความชัวร์นะจ๊ะ โอ้โหสวยชิบเป๋งเลยอ่ะ We're gonna skip that and we're gonna go to this one. Jane Foster Natalie Portman จากเรื่อง Thor อันนี้ผ้านะ not numbered โคตรชอบเลย product เนี้ยแม่งสุดตีนสั่งเพิ่มดีกว่า Natalie Portman จากเรื่อง Thor Polish Patch 180 180อยู่ไหนอะที่เปิด180แล้วเนี่ยเอานี่ไง Really? Lucky you, man. Yesterday I got, I mean, it's not high value, it's still nice to have, is the Peggy. I think I got Peggy Carter auto to 49. Exquisite card is the cat <laughs> Goose ทับ125 78. Yeah, was hoping someone better, but I'm happy that I got Peggy when, I mean, in terms of the she autograph, but it's still. But this auto is really nice. At least in my opinion, it's nice anyway. Last patch is Black Diamond Relics of the Black Panther, Chadwick Boseman, not numbered แต่เท่าที่ทุกคนรู้ใช่ไหมว่า Black Panther เสียชีวิตไปแล้ว Sadly, he's passed away. So this is a patch of the Black Panther, right? That's the patch. It's not numbered, but it will be a nice card to have. วันนี้อยากได้ Goose ติดต่อคนนี้คนที่รับได้เลยครับพ่อจะขายอะไรนะ That's the relic. Now ลายเซ็นครับ Polish Patch กัปตันอเมริกา Winter Soldier Autograph ของ Falcon มี patch Marvel Studio Winter Soldier กัปตันอเมริกา and it's 225 ทับ 25 Deserves a mag, I would say. And it's too big, so 180 จะได้ไหมคือคำถาม ดูซิว่า 180 จะใส่ได้ไหมเหมือนที่บอกที่หนึ่งหลังจากแรนดอมเลือกอะไรก็ได้เลยนะ หรือจะเอาเวลานี้หาราคาก็ได้นะเผื่อคุณคิดว่าคุณจะได้ที่หนึ่ง 180 God damn. Here we go. 180. สวยดีว่ะนี้ Oh shit. เกือบล้ม Let's see if it fits. Nope. ใส่บ่ได้ทุกท่านขอโทษด้วยนะครับ ตัดมาไม่ดีเห็นไหม It cannot be put in a mag. Sorry. มันตัดมาใหญ่ไป เพราะฉะนั้น คนได้แบบจะไปลอง แม็กอย่างอื่นแต่ว่า it's not fitting in the mag. So top loader นะจ๊ะกัปตันอเมริกา Falcon Patch Auto by the way นี่คือ patch นะ ทับ 25 ถึงเวลา Random Draft 6 ท่าน ต้องปีโป้ จี๊บ แบงค์สุทธิพันธ์ ปัญญพัฒน์แล้วก็บอส มาแรนดอมกันเถิด 6ท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ List Randomizer ต้องอยู่บนสุด บอสต้องอยู่ล่างสุด ปีโป้ไม่มีจุด โอเค ถูกต้องต้องปี ทำไมมันสลับกันอ่ะ ซุปปิ้นผิด อ๋อ ซุปพิมพ์ผิด เย่เย่เย่ my bad อาริกรอยู่ที่ spot 2ปีโป้อยู่ที่ spot 3แล้วซุปเขียนผิดตรงนี้ เท่ากับอย่างนี้แล้วอาริกรคือ spot 2ตอนซุปเขียนลงมาซุปเขียนผิด ปีโป้คือ3เพราะนี่คือเอาจากอัปเดต อันนี้เอาจากอัปเดตใน Facebook ต้องอาริกรปีโป้แบงค์สุทธิพันธ์ปัญญพัฒน์แล้วก็ บอส ถูกต้องแล้ว โอเค dice roll please dice roll roll dice 1บวก6เป็น7ป่ะ 7 times 7 times 6บวก1เป็น7คุณรักครับ 1 2 3 4 5 6อันนี้6นะ6แล้วก็7ปีโป้อาริกรแบงค์บอสปัญญพัฒน์แล้วก็ต้องขอรับ first pick เป็นปีโป้นะครับ second pick คือจี๊บครับ pick 3คือแบงค์ สุทธิพันธ์ pick 4 would be boss pick 5คือปัญญพัฒน์ แต่จริงๆกล่องนี้ ต่อให้ base card ยังเป็นกูสกับกัปตันอเมริกาเลย เที่ยวของซุปนี่แม่งคนง่อยเลย เพราะฉะนั้นอันนี้คือ draft order เอ้ย ถ่ายรูปไปก่อนได้ปะ just in case ถ่ายรูปไว้ก่อน7ครั้ง ไม่รู้ว่าดูกันอยู่หรือเปล่านะจ๊ะ ปีโป้จี๊บแบงค์บอสปัญญพัฒน์แล้วก็ ต้อง ถ้าไม่ได้ดูกันอยู่เดี๋ยวจะถ่ายรูป แล้วไปแปะให้ในโพสต์นั้น แล้วก็ เลือกอันนั้นก็ได้ครับ แค่จะเอาใส่สลีปไว้ให้ก่อนเลย ใครได้ไหมอาจจะไปลองใส่แม็กเองรอบนึงนะแต่ว่าเมื่อกี้ใส่ขนาด180แล้วก็ใส่ไม่เข้า แบงค์อยู่ไม่รู้ปีโป้อยู่หรือเปล่า ปีโป้อยู่ไหมจี๊บอยู่ไหม ครับมันสวยไปเดี๋ยวลองซื้อมาเปิดเองเพิ่มนะ ฟาลคอนครับลายเซ็นผ้าโอเค so this one goes to people นี่เขียนให้เลย first pick นี่นะ People เอา Falcon ลายเซ็น ผ้าแม่งเจ๋งดีว่ะผ้าตัวนี้แม่งเจ๋งนี่มันบอกว่าใส่ไม่ใส่ Trading card manufacturer pad that features an autograph of Anthony McKee autograph was signed in the present Trading card with manufacturer patch คงเลือกก็ได้ถึง ใครจะได้กูสไปเลี้ยง น่าจะเลือกได้ถึงแบงก์อ่ะบอสไม่น่าอยู่ Black Panther for Jeep เพราะฉะนั้น Black Panther goes to Jeep เขียนชื่อให้เลยอลิกร with pick 2นี่ซุปเขียนให้เลย เพราะไหนอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว เหมือนบอสไม่อยู่ Polish patch แบงค์เอาแมวแบงค์เอากูสไปเลี้ยง แบงค์เอากูสไปเลี้ยง แบงค์ ยินดีด้วยครับได้สัตว์เลี้ยงใหม่ ได้แมวกลับบ้านไปหนึ่งตัว ไปขออนุญาตที่บ้านกับแฟนเฟิร์นอะไรให้เรียบร้อย ว่าเอาแมวกลับไปเลี้ยง บอสเหมือนไม่อยู่เลย เพราะฉะนั้นบอสปัญญพัฒน์จะต้องอาจจะต้องรอบอส เดี๋ยวซุปแท็กให้การ์ดที่เหลือ ตอนนี้ที่เหลือนะ เหลือผ้าของนาตาลีพอร์ตแมน อันนี้นะ ตอนนี้ที่เหลือ ผ้านาตาลีพอร์ตแมน เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วลงให้ในโพสต์ เหลือ Diamond Facet ตัวกัปตันมาเวล แล้วก็เหลืออันสุดท้ายที่กำลังจะใส่ sleeve ให้คือ base card กัปตันอเมริกาทับ 149 เดี๋ยวจะถ่ายรูป เดี๋ยวพอไลฟ์เสร็จอะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วแปะให้แล้ว เดี๋ยวให้บอสเลือก แล้วก็ปัญญพัฒน์แล้วก็ต้อง เจ็บใจกองตัวเองที่เป่ง อันนี้นะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปทำให้เลยก็ได้นะเดี๋ยว stop recording แล้วทำให้เลยก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวแท็กบอสให้เลย